สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎแล้วก็พิจิกทุกท่านนะคะแล้วก็ชาวส่องทุกคนด้วยนะคะเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot ของหมอน้องนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปทำนายดวงความรักนะคะประจำครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน 2564 นะคะคุณสามารถที่จะดูดวงได้ทั้งแบบตะวันตกนะคะแล้วก็แบบผูกลัคนาราศีนะคะหรือว่าแบบผูกดวงนะแบบไทยนะคะโดยที่หมอน้องจะแบ่งเป็นดวงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอน้องไม่ได้ทำนะคนโสดสามารถที่จะดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้แต่ถ้าโสดสนิทนะคะอยากจะรู้ว่าจะมีคู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เดี๋ยวหมอน้องเปิดไพ่ให้ก็ได้คุณคอมเมนต์ไว้นะ <laughs> ส่วนมากจะไม่ค่อยโสดสนิทหรอกนะส่วนมากคนโสดก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากสำหรับใครอยากได้หินนะ Amata stone หรือ IG amata_stone 365ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนนะมีนกรกฎพิจิกครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน 2564อ่ะมาดูพลังงานรวมของคุณก่อนสี่ไม้เท้า8ดาบไพ่ Justice นะคะไพ่1ถ้วยแล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะพลังงานเหมือนกับว่าเป็นรักแรกพบหรือว่าเป็นความรักที่มันเพิ่งก่อตัวขึ้นหรือว่าเราเพิ่งเจอกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ1ถ้วยนะแต่ก็รู้สึกชอบอ่ะรู้สึกชื่นชอบรู้สึกรักเลยก็ได้นะคะแต่ว่าคนใดคนหนึ่งเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะดูแล้วเหมือนคุณอาจจะไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าไม่มีครอบครัวหมอน้องก็มองว่าความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนมีความมั่นคงเนาะให้กับความรักในครั้งนี้นั่นแหละนะคะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือต้องการที่จะให้คนคนนี้ชัดเจนกับเรานะแต่ว่าเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นะคะหรือว่ามันมีการปิดกั้นอะไรบางอย่างอะการปิดกั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากความกลัวอะไรบางอย่างก็ได้นะคะอาจจะเคยมีครอบครัวแล้วกลัวไม่สมหวังอะไรแบบนี้ก็ได้นะมันก็เลยเกิดการบล็อกหรือปิดกั้นอาจจะไม่ถึงขั้นบล็อกนะคะแต่อาจจะเป็นอะไรที่มันยังไม่เต็มร้อยอะยังไม่ชัดเจนนะไพ่ Justice นะบางท่านคุณอาจจะคบกับคนราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะ The Moon The Moon นะคะ6ถ้วย เป็นรักต่างวัยก็ได้นะเป็นรักต่างวัยหรือว่าเป็นความรักที่เป็นแฟนเก่ากลับมาเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็คนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะ ไม่สามารถชัดเจนได้เนื่องจากว่า อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า lucky in love ก็มีแต่คนชอบอะไรแบบนี้นะ แล้วเขาก็ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของเขานะคะหรือไม่เป็นก็ได้นะ ทีนี้หมอน้องก็มองว่าเหมือนกับเราอะพยายามที่จะ เอาชนะความสัมพันธ์อันนี้ให้ได้นะหรือว่าคนคนนี้เขาดูนิ่งๆเฉยๆแล้วเรารู้สึกว่ามันท้าทายดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีแล้วก็ยังคลุมเครือนะคะไพ่ The Moon ขึ้นมาเนาะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีความผูกพันอะไรกันบางอย่างนะบางคนรู้จักกันมานานแล้วนะคะหรือว่านั่นแหละก็พูดคุยกันมานานแล้วนะแต่มันเหมือนกับว่าเป็นเนี่ยแต่มันมีหนึ่งถ้วยก็คือเป็นรักแรกพบอะนะคุณเขาเป็นรักแรกพบนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะแต่ว่าคุณนะไม่รู้สึกกับใครเลยนอกจากคนคนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานเมษสิงห์ธนูนะคะตอนนี้เท่าที่เห็นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ไพ่ The High Priestess ไพ่ Queen ถือถ้วย ไพ่ Queen of Pentacles ไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ ห้าดาบนะ คนคนนี้เนี่ยเหรอบอกน้องว่าเขาก็มีความหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเหมือนกันนะ ในสิ่งที่เขามองเห็นคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูอ่อนโยนนะคะน่าทนุถนอมอะไรแบบนี้แต่ในบางครั้งคุณก็เหมือนกับอารมณ์แปรปรวนหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเก็บความรู้สึกอะไรแบบนี้เนาะ ขี้ใจน้อยแสนงอนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงเท่าไหร่หรอกนะในบางครั้งคุณก็ดูเหมือนเป็นคนมีเหตุผลแต่ในบางครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ดื้อรั้นกับเขานะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกแบบ เขารู้สึกขัดแย้งอะไรบางอย่างกับคุณหรือว่ารู้สึกสับสนในใจของเขานะแต่เขาก็ไอการที่คุณเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาหลงคุณนะหลงเพราะว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะ <laughs> คนที่แบบขี้ใจน้อยอะไรแบบเนี้ยนะมันคือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งรู้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ น่าค้นหาอะไรแบบนี้นะคะ มีพลังงานเมษสิงห์ธนูกุมเมถุนตุลมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ลัคนาราศีมีนนะคะหรือว่าราศีมีน1เหรียญ หมอน้องว่าเขามีความจริงใจให้กับเรานะเขามีความจริงใจให้กับเราอยากที่จะสานต่ออยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเรานะคะแต่ว่า เขาอะในบางทีเนี่ยด้วยความที่เขาอาจจะเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะก็ได้ในชีวิตคู่ของเขาหรือในเรื่องของความรักเนี่ยมันเลยทำให้เขาเป็นคนที่ดูเหมือนกับคนไม่มีหัวใจหรือเป็นคนที่ใจแข็ง มีกำแพงมีอีโก้อะไรแบบนี้นะคะประมาณนี้นะแล้วมันก็เหมือนกับเขาก็เลยแบบทำตัวห่างๆเราไปอะนะNine of Cups แต่เขาก็ห่างคุณไม่นานหลังจากที่เขาได้ห่างคุณไปแล้วหมอน้องก็มองว่าเขาน่าจะรู้สึกเหมือนกับอยากที่จะกลับมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ คนคนนี้ หมอน้องว่าเขาพยายามที่จะห่างจากเราเพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะรักเรานะ แต่จริงๆในใจเขาแล้วเนี่ยเขามีความจริงจังให้กับคุณมากนะคะแล้วก็อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณนะแต่ว่าไอทีท่าอะไรของเขาอ่ะมันก็อาจจะแสดงออกมามันแข็งๆบ้างในบางครั้งนะ แต่ว่า ในหัวใจของเขาเนี่ยเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยให้กับเรานั่นก็คือน่าจะเป็นความรู้สึกดีๆของเขานะ Nine of Cups มันขึ้นมานะคะอาจจะมีพลังงานมีนกรกฎพิจิกแล้วก็กุมเมถุนตุลแล้วก็เมษสิงห์ธนูด้วยนะ คนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมชาวธาตุไฟและก็ชาวธาตุน้ำได้ <laughs> มาทั้งหมดเลยนะ ดินน้ำลมไฟนะคะ อาจจะไม่มีดิน <laughs> ดินอันนี้เนาะโอเคดินอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแล้วช่วง ครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาบ้าง10 เหรียญ2ถ้วย ไพ่7ดาบ ไพ่9ไม้เท้า แล้วก็ไพ่เดท ก็ต้องระวังไว้นะคะว่า มันก็เหมือนจะมีแนวโน้มที่ดีว่าคุณกับเขาก็อาจจะได้เข้ามา ได้มีการพบเจอพบปะพูดคุยอะไรกันแบบนี้นะแต่ก็อาจจะมีคนใดคนหนึ่งก็ได้นะที่อาจจะไปทำอะไรลับหลังหรือว่า มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่โอเคหรือรู้สึกไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันก็เลยอาจจะพลิกได้นะกลายเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนกับ ทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องที่มันหักหลังกันอะไรแบบนี้นะคะทำให้เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์มัน มีการยื้อเอาไว้ก่อนนะคะยื้อเอาไว้หรือว่ามันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ในตอนนี้นะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีการจบกันก็ได้นะอาจจะมีการจบแล้วเริ่มใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้แต่บางท่านก็อาจจะไม่เริ่มใหม่ก็อาจจะจบไปเลยนะคะแต่หมอน้องมองว่ามันมีการเหมือนกับอาจจะอยากที่จะจบก็ได้คุณเขาอาจจะอยากจบแต่ว่าก็มีการยื้อเอาไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกับยังไม่สามารถที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปได้เนื่องจากว่ายังรู้สึกรักอยู่นะยังมีการรู้สึกรักอยู่นะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้ที่แอบไปพูดคุยกับคนอื่นหรือว่าทำอะไรลับๆล่อๆที่มันไม่ซื่อสัตย์อะไรแบบเนี้ยนะ ประมาณนี้นะแต่ก็ยังประวิงเวลาหรือว่ายังยื้อความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะยังไม่ยอมที่จะให้จบนั่นแหละนะมีไพ่เด็ดขึ้นมาก็อาจจะบางท่านอาจจะเป็นชาวพิจิกนะอาจจะเป็นชาวพิจิกก็ได้นะคะหรือลัคนาราศีพิจิกนะ Nine of Cup หนึ่งไม้เท้า แปดไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่จบนะคะก็ยังไม่จบลงเนาะมันก็เหมือนกับว่า มีการเริ่มต้นกันใหม่มีการพยายามหรือว่าขอโอกาสกันใหม่นะคะคุณเขาจะได้ติดต่อสื่อสารกันเนาะ หรือว่าประนีประนอมกันเคลียร์กันอะไรบางอย่างนะแล้วความสัมพันธ์นี้หมอน้องก็มองว่ามันก็เริ่มที่จะโอเคนะคุณเขาจะ คุณจะชนะใจเขาได้นะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็จะชนะใจคุณได้นั่นแหละนะ จะมีการ take action อะไรบางอย่างนะที่เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันกลับมาเหมือนเดิมก็ได้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถึงแม้ว่า เขาหรือคุณจะพอใจในจุดยืนที่มีอยู่ในเรื่องของความรักแล้วก็ตามแต่หมอน้อง เหมือนกับว่าคนคนนี้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเป็นคนอีโก้สูงอะเนาะถึงแม้ว่าฉันจะเธอจะไม่ชอบฉันก็ตามแต่ก็ยังมีคนอื่นๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้บางคนทำอาชีพที่มันเหมือนกับเป็นอาชีพที่ popular อะไรแบบนี้คนจะต้องสนใจอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นดาวอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ดาวนะไม่ใช่ดาวซินโดรมนะดาวเป็นดาวเอา star อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าหลงตัวเองอะเหมือนกับว่า จะต้องมีคนเข้าหาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเขาก็ได้นะ แต่ว่าหมอน้องก็มองว่าเขาจะยอมละทิ้งไอ้ตรงจุดที่ว่าเขาเป็นแบบนี้ลดอีโก้ลงแล้วก็ มาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขายังมี passion กับคุณอยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะก็คือเหมือนกับจะจบแต่ไม่จบนะคุณกับเขาไม่จบนะคะ ก็เดี๋ยวมาน้องเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ พลังงานตอนนี้มีเมษสิงห์ธนูนะคะ Be assertive Remain positive Ask for help from others Look for a sign Reconsider นะคะ แล้วก็ if you believe นะคะหมอน้องก็มองว่า คุณต้องดูสัญญาณนิดนึงเนาะนะคะ แล้วก็ เราต้องไม่ยึดติดอะนะbe assertive ก็คือเราอย่าไปยึดติดหรือไปคาดหวังอะไรมากก็แบบว่า มีทางเลือกอะไรเอาไว้หลายๆทางหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณเหมือนกับRemain positive เอาไว้ ให้คิดในแง่บวกเอาไว้นะคะเนาะอาจจะไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใคร หรือว่าไปขอคำปรึกษาอะไรจากเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยต้องทำยังไงนะคะ หรือว่ามาดูดวงส่วนตัวก็ได้เนาะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในความรักในครั้งนี้มันก็จะออกมาดีนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะ โอเค เราก็ต้องคิดในแง่บวกไว้ก่อนเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับหมอน้องด้วยนะคะใครอยากซื้อหินนะคะ ก็ติดต่อมาทางไลน์ที่ให้ไว้นะ หรือว่าอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาเลยนะคะ แอดไลน์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู คนมีคู่บ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร คนมีคู่แล้วมีนกรกฎพิจิก ครึ่งเดือนแรก โอเคหมอน้องจะเปลี่ยนสำรับไพ่เป็นสำรับนี้นะ มาดูพลังงานคุณกับคู่ของคุณก่อนนะคะ สามเหรียญ ห้าถ้วยทำไมห้าถ้วยล่ะ อ่ะเก้าถ้วย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> The Empress The Lovers นะคะอ่ะ พลังงานมันก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังเป็นคนรักของเป็นคนรักนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของคนรักของคุณนั่นแหละนะ พลังงานออกมาแต่ว่าทีนี้หมอน้องก็มีความรู้สึกว่าคนรักของเราหรือตัวเราเนี่ยนะ ก็เป็นคนที่อาจจะมีทางเลือกนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ popular อะไรแบบนี้ก็ได้นะ มีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ดูเป็นคนหน้าตาดี หรือว่าอาจจะไปทำตัวโสดให้คนรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีคู่อะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เหมือนดึงดูดให้คนเข้ามาหานะ แต่จริงๆในใจแล้วหมอน้องก็ว่าเขาก็น่าจะมีเราอยู่คนเดียวนะคะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าไพ่ The Lovers แต่ Lovers เนี่ยเป็นไพ่ของรักทางเลือกนะ ก็ไม่แน่หรอกก็ยังเหมือนกับว่าถ้าเกิดบางคนยังไม่ได้แต่งงานนะหมอน้องก็ว่ามันก็ เหมือนกับเขาก็อาจจะให้โอกาสตัวเองในการเลือกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะแต่ก็พยายามที่จะ สร้างอะไรด้วยกันสร้างอนาคตด้วยกันอะไรแบบนี้นะมีสามเหรียญนะคะมีพลังงานเมถุนชาวเมถุนนะคะ มาดูอีกนะ6ถ้วย มีความผูกพันกันมานานแล้วนะมีความผูกพันกันมานานแล้ว แต่ในช่วงเวลานี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ คนรักของคุณหรือคุณนะอาจจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับชู้สาวเข้ามาก็ได้นะเนาะมันมีไพ่ดีวิลนะคะหรือว่าเขาอาจจะไปปันใจให้คนอื่นหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคือความรักในครั้งนี้มันเป็นความรักที่คุณกับเขาคบกันมานานแล้วสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะ6ถ้วยนะคะเป็นความรักเก่าๆเป็นความรักที่มีความผูกพันกันมานานนะ มันแต่ว่าในจุดนี้มันต้องการการตัดสินใจอะไรบางอย่างเพราะเหมือนมีคนใดคนหนึ่งที่ อาจจะเลี้ยงความสัมพันธ์ไว้2ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะหรือว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้จะเลือกใครกันแน่อะไรแบบเนี้ยนะรักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็คือมีเราอยู่แล้วเป็นแฟนอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะ ตกอยู่ ใน <laughs> ไปเจออะไรใครที่มันเหมือนกับ เข้ามาเป็นตัวแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้เนาะมีเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้เข้ามานะ ดีวิลนะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ก็ได้นะแล้วก็ยังไม่หยุดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ตัดคุณออกไปได้นะคะเขาก็มีความผูกพันกับเรามากๆนะ อาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับคนรักขึ้นก็ได้นะมันมีไพ่ Tower ขึ้นมา ในลักษณะแบบกระทันหันหรือคุณจับได้ว่าเขามีคนอื่นแบบกระทันหันอะไรแบบเนี้ยนะอ่ะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนนะมีพลังงานชาวราศีมังกรนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลเมื่อกี้ Justice เนาะ โอเค เราไปดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้เลยนะคะ9ดาบ5ไม้เท้า10ไม้เท้า The Tower แล้วพ่อไพ่9ถ้วยความรู้สึกของเขาเหรอ หมอน้องว่าเขารู้ตอนนี้นะเขาก็คิดมากเหมือนกันนะ มันน่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละนะคะมีอะไรที่มันเหมือนเกิดขึ้นกระทันหันหรือว่าคุณไปรู้อะไรมาอะไรแบบนี้นะแล้วมันทำให้เขารู้สึกขัดแย้งกับคุณก็ได้นะคะมีเรื่องขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะทำให้เขารู้สึกสับสนบางคนนะเขาคิดกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วคิดมากเรื่องคุณนะคะ เขารู้สึกเหนื่อยๆเนาะเขารู้สึกเหนื่อยๆคือตัวของเขาเองเนี่ย จริงๆเขาก็พอใจในความรักที่มีกับเราอยู่ในตอนแรกหรอกแต่ว่าคนคนนี้ก็อย่างที่บอกนะอาจจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองหรือเป็นคนที่ สไตล์แบบ popular เป็น the star อะไรพวกนี้นะแล้วก็มีคนแบบ เข้าหาเยอะอะไรแบบเนี้ยนะเขาก็เลยเหมือนกับไม่แคร์ใครเท่าไหร่นะคะแต่หมอน้องว่าเขาแคร์คุณนะความรู้สึกตอนนี้เขาแคร์คุณ นะคะเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงนะ แต่หมอน้องว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ10ถ้วยอะนะ ไม่ใช่10ถ้วย10ไม้เท้า นะคะเหมือนกับเขาเริ่มเหนื่อยหรือว่าเขาแบกรับอะไรเอาไว้อะเนาะแล้วมันก็พร้อมที่จะเหมือนกับ ระเบิดออกมาความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขาคิดมากนะคะ ความสัมพันธ์นี่อาจจะเป็นความบางทีคนที่เข้ามาดูอาจจะเป็นในลักษณะเพศเดียวกันด้วยก็ได้เหมือนกันนะ โอเค เด็กถือถ้วย ไพ่5เหรียญ เมื่อกี้มีทั้ง5ไม้เท้าและ5เหรียญนะคะ3เหรียญ ไพ่ Lovers แล้วก็ไพ่1ไม้เท้า ความรู้สึกของเขาจริงเขาก็รักคุณเนาะ แต่ รักคุณอยากที่จะนั่นแหละให้ความรักกับคุณนะคะแต่ว่าหมอน้องก็มองว่าเขายังมีบางอย่างที่ยังไม่พร้อมนะเขายังมีบางอย่างที่ยังไม่พร้อมนะเขายังไม่เติบโตเต็มที่นั่นแหละมาเพราะยังเป็นเพียงเด็กถือถ้วยอยู่นะคะอยากให้ความรักแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขายังรักตัวของเขาเองไม่พอคนคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองเพราะฉะนั้น เขายังเติมเต็มความรู้สึกของตัวของเขายังไม่พอนะ5 6 7 8 5เหรียญกับ3เหรียญเป็น8เหรียญเขาน่าจะอยากให้มันเป็นไปเรื่อยๆก่อนสมมุติถ้าเป็นคนรักก็อยากจะเป็นคนรักแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนอะไรแบบนี้นะคะในตอนนี้เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะหรือว่า เขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณก็ได้นะ อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าในกรณีเขาเกิดมีคนอื่น <laughs> เขาน่าจะอยากขอโอกาสเรานะ มีพลังงานมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีเมถุนนะคะอันนี้คือเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเขาก็เห็นว่าเราเป็นคนรักแล้วก็รักเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะแล้วช่วงครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน 2564 นะ จะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาบ้าง จริงๆหมอน้องก็จะมาทำตั้งแต่ <laughs> วันที่1แล้วนะคะแต่ว่า ดูดวงส่วนตัวเยอะเนาะแล้วก็ติดภารกิจอื่นด้วยนะคะก็ไม่ทันตลอดเลย โอเคต้องขออภัยด้วยอ่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะในครึ่งเดือนแรก1ดาบ King of Cup 9ไม้เท้า The Moon แล้วก็สี่ดาบ อาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์หยุดชะงักลงก็ได้นะ มีความสัมพันธ์ที่มันหยุดชะงักหรือว่าเป็นตัวของเราเองที่มีความวิตกกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคนรักของเรานะคะก็พยายามที่จะยื้อๆกันไว้แล้วก็ต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่ายังมีความรักให้กันอยู่เพียงแต่ว่า ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์มันชะงักลงนะคะหรือว่าเราเบื่อเบื่อเหนื่อยอะไรแบบนี้เหนื่อยหน่ายนะมีความรู้สึกที่เศร้าหมองวิตกกังวลนะคะ ไพ่ The High Priestess นะ ไพ่เจ็ดถ้วย ด้วยความที่ คุณหรือเขาอาจจะมีทางเลือกหรือว่าเป็นมันเหมือนกับว่า เราเป็นคู่รักกันไปแล้วแต่ว่าคนอื่นๆมันก็ยังเหมือนกับเข้ามาชอบคนรักของคุณหรือว่าเข้ามาชอบคุณอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางช่วงเวลานี้นะคะก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ต้องพยายามที่จะมาเคลียร์กันอะไรบางอย่างนะแต่ถามว่ายังเคลียร์กันได้ไหมก็อาจจะยังเคลียร์กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังน้อยใจนะคะหรือว่าสงสัยอะไรบางอย่างนะ น้อยใจเซนซิทีฟหรือว่ามีความรู้สึกที่วิตกกังวลอะไรแบบนี้อยู่นะ The High Priestess นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็อาจจะมีเสน่ห์ขึ้นมานะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะแต่ว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเริ่มเหมือนมีอะไรที่จะทำให้เขาหันมามองเราคนรักหันมามองเราหรือว่าเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆอะไรเราแบบนี้แต่ว่ามันเหมือนกับช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณดูแบบมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ซึ่งดึงดูดเขาเข้ามานะคะ ก็มีโอกาสที่จะหมอน้องก็มองว่าก็ยังความสัมพันธ์ยังไปต่อได้นะจะได้มาพบเจอมาพูดคุยอะไรปกติเหมือนคนรักทั่วไปนะคะ เนาะคุณกับเขายังไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้หรอกนะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีมือที่ทรงที่สามอะไรมาก็ช่างนะคะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณนะได้มีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าบางคนอยู่ไกลกันมีโอกาสที่จะมาติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลนะคะ หรือว่า ถ้าไม่ได้คุยกันก็มีการแอบส่องแอบมองกันอยู่แล้วก็เหมือนกับกำลังที่จะหาโอกาสมาพบมาเจอกันก็ได้นะมันติดขัดอะไรบางอย่างอยู่อะหมอน้องมองว่านะแล้วก็ยังยื้อๆกันอยู่นะคะ โอเคมีพลังงานชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลให้นะ Listen to your intuition นะคะ Yes. Improving health. Take action. Peaceful resolution. แล้วก็ communicate clearly นะคะ คุณกับเขาเนี่ยนะ ก็ให้ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง หรือบางคนมีเซนส์มีกิฟต์อะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณเชื่อนะในสัญชาตญาณหรือว่าในสิ่งที่เราศรัทธานะคะ เราจะต้อง take action อะไรบางอย่างแล้วล่ะนะ หรือว่าอะไรที่เราสงสัยเกี่ยวกับคนรักของเราให้เราแบบ คุยกันให้เคลียร์นะนะ จะมีอะไรที่มันค้างคาก็แบบว่าพูดคุยกันให้เคลียร์นะ แล้วก็ หาวิธีแก้ปัญหาที่มันสันตินะคะอ่ะเนาะ แต่คุณก็ต้องรักตัวเองด้วยนะ improving health ก็คือ ให้เราทำสุขภาพร่างกายของเราให้ดี เพราะบางคนคุณอาจจะคิดมากอะคิดมากน้อยใจร้องไห้เสียใจอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็เลยทำให้สุขภาพของเราไม่ดีด้วยนะคะ หรือว่าหน้าตาเราไม่แจ่มใสอะไรเงี้ยนะ เราต้องดูแลตัวของเราให้ดีก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นนะคะ โอเค แต่หมอน้องว่าปัญหาของคุณก็น่าจะได้รับการแก้ไขในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่าเรามาพูดมาคุยหรือเคลียร์กันนะ แล้วก็มีการ take action take action เนี่ยอาจจะเป็นตัวของเขาก็ได้ที่จะเข้ามา take action นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวของเขาอีกที่จะเข้ามาเคลียร์หรือมาพูดอะไรกับคุณให้มันรู้ไปเลยอะนะ อะไรแบบนี้นะอ่ะโอเคค่ะสำหรับคนธาตุน้ำนะคะ หมอน้องก็ ขอจบคำทำนายไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอ่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่า ชื่นชอบการอ่านไพ่ของหมอน้องนะคะ ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าซื้อหินนะคะ ติดต่อมาทางไลน์แอดที่ให้ไว้นะคะ โอเคนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสวัสดี บ๊ายบายค่ะ